นี่คือคู่หน้าของเดิมครับ แปดสองห้าขอบสิบหก อันนี้เป็นผ้าใบนะ มาแล้วมาถึงบ้าน พี่ต้นแล้วบ้านพ่อยอด
ว่าเขาเปลี่ยนยาง
นี่ครับใส่เข้าไปแล้วครับ
ทางไหนวะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นช่างต้น ฝั่งนี้จะเป็นช่างยอด
เข้าซิ่งเอาตอนอยู่บ้านเป็นช่างซ่อม
พอขึ้นพวงมาลัยปุ๊บก็จะเป็นเท่าซิ่งทันที
ออกจากบ้านเป็นเท่าซิ่ง
กูเอามันหมุนไหนวะต้นบ่ขึ้น
นี่ อย่างหน้าเรเดียนนะครับ อย่างหลังก็ผ้าใบ
มาซอยกัน
ธรรมดา
ห้องกระทะนี่สามพันห้าสิ
บ่แล้ว
สองพันสาม
กระทะกระทะไปซื้อนี่พันสามใบละ
โอ้ยบอก
กระทะมือสอง
เฉพาะยางนี่ปะนี่
ยางกะสามพัน
เป็นละสามพัน
สามพันห้า
มือเจ็ดเนาะ
สามพันห้า
สามพันห้า
เออ
พร้อมยางในดิ
แมน ร่องข้อพร้อม
คือ
ดูว่า
สามมือนี่ใส่เลย
จะเรียนแล้วมันกี่ไว้บ่
นิ่มม้วน
ครับสามมือให้สามมือ เพื่อไว้
ข้างนอกก็ได้ช่วย อ๋อ
ครับผม
แรงงานปีบางต้นปีบ่ แรงงานบางต้นปีบ่ปีกายแรงงานปีกายนี่ละได้อันนี้ ได้อะเลเดียนนี่ละมาหกตัวเก็บหกเซนได้เนาะตี
หืม
มีอีกบ่
แมน
ได้เดีย
เอาตรงขา
ของเดิมเจออะไรนะพ่อ
ใช่ครับ
ล้อฝั่งนั้นเจออะไรนะ
เจอระไว
ฮะ
ตะปูเรือใบ
เรียนยาง
<laughs> มา มาวิ่งกับเขาวันแรกนี่เจออะไรบ่นนท์ โอ้เขาวิ่งกันสองสามวันไม่เป็นไร อ่าบ่าวนนท์มาวันเดียวครับเรียบร้อยครับ
ไม่
เปลี่ยนเสร็จก็จะยกทัพไปลุยแล้วครับ บางเท่อยู่นี่ไหวต้นใกล้ๆนี่มั้ง
ครับ
นี่เดี๋ยวคือเห็นห้อยเท่อยู่นี่ทางหลังนี่
ในที่มันท่านเหลียว หัวหัวอยู่นี่เลย อันนี้มันอยู่อ่าน ไม่ได้จริงเลย
ใจ
เดินพัดมาเนาะ
นี่ถ้ามีเสียงอย่างนี้แสดงว่าผ่านครับ
ปลอดภัย
โหนครับพ่อยอด
ล้างแล้วล้างแล้ว
จากเท่าซิ่ง
ช่วงใช้พลัง
เป็นช่างซิ่ง
ถ้าอยู่บ้านเนี่ยก็จะเป็นช่างยอดอยู่ เนี่ย รถมาซ่อมนะครับคันนี้เอามาทำอะไรพ่อ
บ่ได้เห็นอันขั้นที่เขาเลย ที่เขาจะเอามาเสริมกับ
สิบล้อบรรทุกอ้อย
ที่เข้าหลัง
เตรียมตัวแล้วครับใกล้จะเปิด โรงงานแล้ว
โนนไปเขียนใบลาออกเด้อ ได้ตัวมาแล้วไม่ให้คืนเด้อนี่
โอ้วางกันละ
บ่ใหายเลยได้มาแล้วจะได้สิไปไหนเนาะ สิเสียค่าตัวเท่าไหร่ก็บอกมา สิไปเส้นเสียฉีกสัญญาให้
รู้นักกันแล้วมัน
เดี๋ยวจะฉีกสัญญาทิ้งให้เอาเขาเอาเท่าไหร่ถ้าไม่รับปากอ่ะ
อ้าวเรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวรอชมบรรยากาศการลุยงานกันต่อไป